นางเอ้ยเอาเขาไปให้โอ้อยู่เถียงหน้าเลยเนี่ย
โอ้ย เออ คิดได้ ไปเก็บผ้าก่อน ไปเก็บผ้า ไปคิดออก เก็บผ้าก่อนเด้อเก็บผ้าก่อน
นี่อย่างวะ เอาแต้มเอาไปให้มันดูหุ่นมันอยู่หุ่นอ่ะมันป่านนี้มันหิวแล้วเอาเอาเอาเร็วเร็ว
ฮะ มองใด
เถียงหน้าพุ่นอ่ะสายแล้วป่านนี้มันหิวแล้วละไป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 เฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ
อีหยังว่าผัวเจ้าของก็บ่ยอมไว้ให้
งามอย่างนี้โอ้ยเขาจะมามากจักเทื่อนี่แม่ หิวก็หิว จักสิเฮ็ดแนวใดถ่าอยู่นี่ เออ
พี่อ้ายเฮ็ดหยังเนี่ย เฮ็ดอีหยัง
ปลาคอมันกัดอ้ายไหม
ปลาคอ
เออเจ้ามาเฮ็ดหยังนี่
แม่เอาแกงหน่อไม้มาให้
อ๋อเมียอ้ายบ่มาดิ
โอ้ยอีนั่นนะขี้ข้านบ่มาดอกจักเมียผู้ใด
จักเฮ็ดเมีย ไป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 
แต่ว่า ปลาคอ มันสิขึ้นมากัด กัดอ้ายแดงเลย
อืม พอดีอ้ายไปไถนาพุ่น พ่อปลาคอก็เลยจับมาแต่ว่ามีแนวใส่ก็เลยยัดไว้ในส่ง
แม่นอยู่บ่
แม่น
ก็แล้วไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้ามาก็ดีละ
เป็นหยัง
มาเอาปลาคอไปให้แม่นะ เฮ็ดต้มน้ำน้ำแรงนี่แม่
ให้น้ำกินบ่
เออแนวกินแนวกิน
อุ้ยเป็นตาแซ่บ มาข่อยซอย
อืมนั่นแหละอยู่ในในส่งนี่แม่
อยู่อยู่นี่มันบ่
แม่นแม่น ค่อยๆเด้อค่อยๆ
หืเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้หัวปลาคอเป็นบ่แข็งๆนี่
หัวหัวมันหัวมัน
หืม
เดี๋ยวกลับแห้งไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังสิดึงไหม
มันตอดมือข่อย
บ่ตอดดอกมันก็จังซี่นะมันยังบ่ตายเนาะ
มันคือดินใช่ล่ะ
โอ้มันยังบ่ตายก็ดินตัวเนาะ
โอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ละใกล้ใกล้ใกล้สิออกละ
ไอ ไอไอไอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันขนอีหยัง ขนอีหยังนี่
คนยัง
หนวดมันคือสีลายเด้อฮึ
อ๋อมันกินยาอยู่ในท้องพุ่น
หญ้า
เออ อยากเอาใกล้สิออกไหม
โอ้โอ้มันดูดมือโอ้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 
โอ้
หือ
ใกล้แล้วใกล้แล้วมันสิออกแล้วอยู่ในส่ง
อ๋อ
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 ตามแห้งนะแห้งนะ
อะ
แห้งนะ
อ๋อ อืม มันขึ้นโอ้ เอายากแท้ อืม เอาบ่ออก้
โอ
คือดื้อแท้ฮะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เอาเดี๋ยวเอาเอาเอา เอาเลยเอาเลย
โอ้ น้ำอีหยังนี่
น้ำปลาคอเด้อล่ะมันกินน้ำหลายสำลักเลย
น้ำสีนี่บ่อ้าย
แมน
มันคือข้าวๆ
เออน้ำน้ำในท้องมันก็เข้านั่นล่ะ ข้าวอีหลีวะ สบายตัวกูเลย บ่กินแล้วเขา นอนละบัดนี้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะเราใช้สารสกัดจากสมุนไพรที่มีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอลและใช้ซูคราโรสที่ไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือด นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่